สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พ่อเลี้ยงสีพาพี่น้องมา เบิ่งตลาดสด เทศบาลตำบลศรีสงครามครับ ไปเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันข้างในครับ อันนี้แผงลอตเตอรี่นี่น้ำโชค นะครับ มันมีปลาส้มแซ่บๆพ่อเลี้ยงสิซื้อไปพ่อเลี้ยงมาทีไรซื้อทีละเป็นหมื่นนะครับ คนสั่งแซวๆไหม ร้านนี้อร่อยมาก แนะนำเลยเพื่ออยากได้สั่งมาเลยครับ แซ่บแห้ง โอ้โหนี่ของสดหลายครับ มีผักนั่งอ่างหญ้าเต็มเลยครับ ผักชีหมู โอ้หมู นี่เป้าหมายเรา
เขาเปลี่ยนมาให้แล้วเอาเพิ่มบ่เอาเพิ่มอีกจักห้าร้อย
ไม่ไหม้ เอายัง
อันนี้ อันนี้เป็นไปเนี่ย
ยังค่ะไม่
อ่า
อันนั้นพันห้า
ของของพี่เลียแยกถุง แยกถุงอีก แยกถุงให้นะครับ
จ้า
แยกตัวใด
ของพี่เลีย
ให้เราใส่ให้พ่อพอแล้ววะ
อันนี้ อันนี้จะบาทครับเนี่ย
ร้อยหนึ่งจากเครื่องกิโล
สามร้อยหนึ่งเราสั่งเราอันนั้นน่ะ
บอก
แพ็คไม่เมิดเลยเมื่อนี่เมื่อวานนี่บ่มีแก้วบอง
ว่าเป็นของ
อันนี้ อันนี้จะถุงเนี่ย
ห้าถุงละห้าค่ะเพิ่นสั่งไว้สิบห้าแล้ว
บอก อันนี้ อันนี้ใส่ให้เราถุงหนึ่ง
อันอันนี้เฮ็ดมาใหม่ได้บ่จ้ะ
จ้ะ
แต่ว่ายังยังไม่ต้องใส่ตู้เย็นเนาะ อันนี้เนาะ
บ่
ทั้ง
โอ้ใส่เบิด
ค่ะ
เบิดเลยเนาะ
นั่นแหละแล้วเฮ็ดมา
เฮ็ดเมื่อคืนนี่
อืม ใส่กรอกแซ่บป่าวะใส่กรอก
โอ้ยแซ่บ
ใส่ไอ้ส้มไข่ปลานี่บ่จ้ะ
มีค่ะเฮ็ดใหม่เนื้องัว ก็มี
เอาส้มแห้งเพิ่มอีกสองสาม
เดี๋ยวเอานี่ เอานี่ เอานี่
ปลาตองนี่ค่ะแซ่บ
บ่พี่นุ่นเราสั่ง
ฮะ
พี่นุ่นเราสั่งแพ็คนึง แต่ส้มไข่ปลา
เอานี่เพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว สี่
เอานั่นเอาไปตองสามซะ
ฮะ
ตองสามหมอนี่สอง เป็นสองพันพอดี
ผู้เบาของเฮามา
เอาเอา
เดี๋ยวจะเอาไปตองเอาไปตองสามพอ อันนี้สอง อันนี้หนูแช่แข็งไปเลยได้นี่แช่เย็นไปเลยได้
เย็นบ่ได้เด้อค่ะ
ไปน้ำรดแล้ว
พ
ยันมันคืนมันสิบ่คืนบ่ปล่อยธรรมดาบ่ได้บ่
บ่ ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
แม
ยกให้มันเป็นก่อน
่น
เอาเอาใส่ท้ายรถไปก่อนบ่
จ้าต้องให้มันเป็นก่อน
เออ
ตากแดดว่าเป็นยังสิตากแดดก็เน่าดิ
บ่เน่า แดด
บ่บ่บ่แดดบ่ไปหยังดอกเดี๋ยวเอาไว้เอง
หนูสิกลับระยองเลยนี่
อ๋อ
อันนี้ส้มไข่ปลาบ่จ้ะ
จ้าเฮ็ดใหม่คือกัน
นี่ครับร้าน แม่ลำดวนปลาส้ม
มันยังบ่เป็นพอมันเป็นมันสิแข็ง
เขาเขาเอาไปกินน้ำบ่หมู ฮะ ไอ้มักอยู่เลย
เออเอาสิเอาปลาแดกบอง
เนื้องัวใส่กรอบ
มีแมงดาบ่นี่บ่มี
เอาให้แล้วจ้ะ
บ่อันนี้ธรรมดาบ่จ้ะ
จ้ะ
นี่นี่เอาหมูนี่ไป
แพ็คใหม่ๆเลยเมื่อวานเนี่ยบ่มี
อืม แกก็ละปุกก็ละปุก
อันนี้อัน
แพ็คละห้าสิบอันนี้
ตอนนี้บ่
อืม
จำที่เอามา ทุกหน่อยบ่จ้ะ
โอ้ยเร็วๆ เอาอันนี้ก็เอาอันนี้แหละ
ใจ
อันนี้ยังครับเนี่ย
ส้มปลาสวาย
ปลาสวาย
บ่
แค่นั้นแหละ
พอบอกคะจ้ะ อยู่หัน อยู่หันสองพัน
โอนได้เลยค่ะ ปลาอันนี้บ่มา
อยู่นี้สองพันเอส สองพันเอสอยู่ห่ะค่ะ สองพันสองสองพันสองห้าสิบ พอบอกคะ เดี๋ยวให้แถมให้
ฮะ ที่นี่พันเจ็ดบ่
สองพันเอสค่ะอยู่หัน
อันนี้
จ้ะอันนี้ห้าร้อยอันนี้หกอันนั้นพัน
ห้าสิบ สิบห้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกมันบ่
จ้ะอันนี้หกอันนี้ห้า
ปลาแดกเด้
ฮะ อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนั้นพันหนึ่งถุงหันค่ะ
พันหนึ่งอันนี้เลย
ห้าร้อยถุงนี้หกร้อย
ห้าสิบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดบ่
จ้า อันนี้ร้อยห้าสิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองห้าสิบ
แถมให้
เอาขอบคุณหลายๆครับ
แถมปลาแดกกับปลาหม้อจ้า
ปลาขอบคุณค่ะ
ราคาใจดีใจดีแถมพร้อม
ลูกค้ายังบ่ขอแถมไหมคะแถมก็
ราคาใจดีแฮง
ฟองโอนได้นะ
อ่าแล้วโอนให้ยัง นี่ครับเดี๋ยวโอ้ของ เดี๋ยวผมยังขอโอนเงินก่อนนะครับไว้ยางพระยางเอาละเบิ่ง
เอาหิวนี่นี่นี่ไออันนี้
วางก่อนก็ได้เด้อค่ะมันนะ
เหมือนดูสิ
ยกขึ้นได้ไหมยกขึ้นยกขึ้น โอเคโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับโอนเงินเปิดก่อน <laughs>